ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่2นะครับสำหรับการต่อระเบียงหน้าบ้านของผมเนี่ยนะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็เน้นใช้วัสดุที่ ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับนั่นก็เป็น ไม้สนนะครับหรือว่าเป็นไม้พาเลทอะไรพวกนี้นะครับ โดยเหล็กเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกผมก็คิดอยากจะใช้เหล็กมากๆเลยนะแต่ว่าราคาเนี่ยเขาสูงมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะเหล็กผมก็เลยไม่ได้ใช้เป็นเหล็กนะครับ โดยโรงงานที่ผมเนี่ยไปหาไม้นะครับไม้สนเนี่ยก็เป็น ร้านที่ชื่อว่าผู้กองค้าไม้พาเลทนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมอยู่นะครับผมก็เลยได้ไปหาที่นี่มานะไม้ที่ผมได้ก็จะเป็นขนาดหน้า3หน้า4นะครับ โดยผมได้มาเนี่ยราคาเส้นหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณ 150-180 บาทนะซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเหล็กมากๆเลยนะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็นไม้พาเลทตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นไม้พาเลทเป็นไม้สนนะครับตัวนี้ที่ได้มานะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเริ่มต้นเนี่ยคือการเราต้องมาหานะครับแนวของตัวเสาหรือว่าตัว ระเบียงของเราเนี่ยให้ได้ฉากกับตัวแนวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือโดยเริ่มต้นนะเราต้องวัดความกว้างนะครับแล้วก็ความยาวของตัว ที่เราจะทำก่อนนะครับอย่างความกว้างของตัวบ้านของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3เมตร12เซนนะครับแล้วก็ตัวความยาวเนี่ยผมต้องการ ทำอยู่ที่ประมาณสัก4เมตรนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะใช้วิธีการคำนวณนะครับหาแนวเสาโดยการคำนวณใช้สูตรของพีทาโกรัสนะครับนั่นก็คือนะครับเอาด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยนะครับมายกกำลังสองนะครับบวกกันแล้วก็ถอด square root ออกมานะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับจะทำให้เรารู้เนี่ยนะครับความยาวของแนวทะแยงนะครับเราจะใช้นะครับความยาวด้านยาวนะครับแล้วก็แนวทะแยงเนี่ยมาหา แนวที่ตั้งฉากกับตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการหานะครับ โดยเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องเอา ใช้ตลับเมตรนะครับวัดแนวกว้างเลยนะครับแล้วก็ใช้สีของเราเนี่ย หรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่ขีดเส้นบนพื้นได้นะครับ คือนะครับ ขีดเส้นไปเลยที่พื้นนะครับ เป็นเส้นหนึ่งก่อนนะครับตามแนวความยาวของตัวที่เราจะทำนะครับจากนั้นแนวทะแยงเนี่ยที่เราคำนวณออกมาได้นะครับให้เรา ดึงนะครับตลับเมตรเท่ากับระยะที่เราหาได้จากนั้นเราก็ทำการขีดเส้นนะครับที่พื้นเหมือนเดิมมันจะได้จุดตัดออกมาครับซึ่งจุดตัดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ทำให้นะครับ จุดนี้เนี่ยตั้งฉากกับตัว ความกว้างหรือว่าแนวบ้านของเรานั่นเองนะครับและก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็วิธีการก็คือเอาความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับที่เราได้เนี่ย มาทำการกากบาทกันแบบนี้เหมือนกันนะครับพ่นสีเนี่ยเราก็จะรู้นะครับจุดตัดตรงนี้แหละนะครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตั้งฉากกับแนวของตัวบ้านนั่นเองนะครับเราก็จะได้2จุดนี้มานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการขึงเอ็นนะครับให้ผ่านจุดทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำการมาร์กไว้นะครับตั้งแต่แรกนะที่เราพ่นสีไว้ที่พื้นนะครับ ผมก็จะใช้เอ็นนะครับซึ่งตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะทำการขุดหลุมนะครับเพื่อฝังเสาหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับ ก็เราจะใช้ตำแหน่งณตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในงานนี้เนี่ยผมได้น้องชายนะครับมาช่วยเนาะเพราะว่าเขา หยุดงานไม่ใช่หยุดงานหรอกคือแฟนเขาหยุดงานนะครับก็เลยมีเวลาที่จะมาช่วยผมได้นะครับ โดยการฝังเสาไม้นะครับกับตัวปูนเนี่ยผมแนะนำว่าที่พื้นเนี่ยเราควรที่จะรองปูนเข้าไปก่อนแล้วก็ตัวเสาเองเนี่ยผมก็จะยึดสกรูเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ปูนนะครับกับตัวเสาเราเนี่ยยึดกันแน่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการวัดระดับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับของเสานะครับทั้งสองฝั่งเลย โดยใช้ระดับน้ำนะครับ ผมก็จะตั้งเสาเข้าไปแบบนี้นะครับทั้งสองเสาเลยนะครับแล้วก็วัดระดับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับในการทำของผมในวันนี้เนี่ยก็จะมีฝนเนี่ยตกมาทั้งวันเลยนะครับตกปล่อยๆบ้างนะครับเดี๋ยวก็หลังๆเนี่ยตกหนักเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำจริงๆเนี่ยถ้าจะทำจริงๆนะครับ ให้ทำหลังคาก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้นึกถึงเรื่องของพายุอะไรพวกนี้ที่จะเข้านะมรสุมที่จะเข้ามานะครับ ก็เลยแบบโหทำแบบ อย่างยากลำบากเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับต่อมานะครับผมก็ได้เอาตัวนะครับเสานะครับอีก2ต้นนะครับมา ทำการยึดกับตัวโครงสร้างเดิมของตัวบ้านนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัดระยะเสาเนี่ยให้ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ต่อมานะครับผมก็เริ่มจะวางคานนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นคานที่ จะทำพื้นนะครับผมก็เลยใช้เป็นไม้สนนะครับเหมือนเดิมจะเห็นว่านะไม้สนที่ผมวางเนี่ยมันก็จะใกล้กับพื้นมากนะครับถามว่ากลัวปลวกไหมผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องปลวกเนี่ยผมก็กลัวมากๆเลยนะครับก็แต่ก็ต้อง ทำการป้องกันนะครับในอนาคตเนี่ยต้องหาวิธีการป้องกันนะครับเรื่องของปลวกอีกทีนึงเนาะ ซึ่งเราทำแบบนี้ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเราเน้นเนี่ยประหยัดแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเหล็กไปเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันจะ ง่ายกว่านะครับแล้วก็จบไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครมีงบประมาณนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นเหล็กดีกว่านะครับ ต่อมานะครับผมก็เริ่มต่อคานนะครับคานที่เป็นคานสำหรับทำพื้นนะครับบริเวณด้านล่างนะครับซึ่งเป็นคานทำพื้นนะครับ ก็จะเห็นว่าในวันนี้นะครับมีฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะครับมีหนักบ้างเบาบ้างนะครับสลับกันไปนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยเนี่ยผมเนี่ยมีเวลาว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะผมก็เลยแบบ เร่งนะครับที่จะทำนะครับก็เลยทำงานกลางฝนกันเลยนะครับทั้ง ผมแล้วก็น้องชายนะครับช่วยกันที่จะวางคานนะครับดังนั้นการวางคานเนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือเราต้องรู้นะครับว่าไม้ที่เราจะมาวางเนี่ย มีความหนาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็คานที่เราจะมาทำเนี่ย มันต้องนะครับ ทำระยะนะครับหรือว่าระดับเนี่ยให้มันเพียงพอหรือว่าพอดีกับตัวความหนาของไม้ของเราด้วยนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยจะใช้ความหนาของไม้เนี่ยนะครับมาวางทาบตลอดก่อนที่จะวางคานนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับยิ่งช่วงเย็นๆเนี่ย ก็ตกแบบหนักเลยนะครับผมก็เลย นะครับ ก็หยุดละวันนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับเพราะว่ามันตกหนักจริงๆนะครับจะเห็นว่าไม้ผมเนี่ยเปียกฝนไปหมดเลยนะครับ วันถัดมานะครับก็เป็น วันที่ฟ้าฝนถือว่าเป็นใจนิดนึงนะครับช่วงเช้าๆจนถึงเย็นเนี่ยนะครับไม่มีฝนตกเลยนะครับแถมมีแดดด้วยนะครับผมก็เลยเนี่ย มาวางตัวคานต่อนะครับเป็นคานอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นคานที่เราจะเอาตัวไม้นะครับของ โลสายไฟเนี่ยมาวางนะครับแล้วก็จะเห็นว่านะครับบริเวณใต้ไม้ที่ผมวางคานเนี่ยผมก็จะเอาตัวอิฐนะครับเป็นอิฐแดงของเราเนี่ยก้อนละ1 บาทนะครับ มาวางรองไว้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีการของผมเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเลยนะครับถ้าใครจะทำเนี่ยผมแนะนำให้ ทำให้ดีกว่านี้นะครับใช้วัสดุที่ ดีกว่านะครับถ้าเราใช้เหล็กเนี่ยจะไม่ต้องมาทำแบบผมเลยนะครับแล้วก็ไม้ที่ผมจะใช้ในการวางพื้นเนี่ยผมก็จะใช้เป็นไม้เดียวกับตัวโลสายไฟนะที่เราถอดออกมานะครับจะเป็นไม้ตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงกลางระหว่าง แผ่นวงกลมทั้ง2ตัวนะครับต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ดีนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ เหมาะกับการที่จะเอามาทำพื้นแบบนี้มากๆนะครับ และอีกอย่างเนี่ยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะประหยัด ค่าใช้จ่ายในการทำพื้นตรงนี้เนี่ยไปได้เยอะมากๆนะครับ ต่อมานะครับบริเวณตรงที่ผมเนี่ยทำการหนุนด้วยตัวอิฐนะครับผมก็ใช้ตัวปูนนะครับที่ผสมเนี่ยนะครับ ลงไปเนี่ยนะครับ โปะลงไปนะครับตรงตำแหน่งที่ผมวางอิฐเลยนะครับจะเห็นว่านะครับตรงนี้ จะเป็นปูนทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับก็อยากให้ดูนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยลองพิจารณาเอาเองนะครับ เพราะผมก็ต้องบอกว่าผมทำเพื่อผมเน้นใช้งานของผมเองนะครับผมก็คิดว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้นะครับเอาแค่ว่ามันใช้งานได้เท่านั้นนะครับ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปเป็นแบบอย่างหรือว่าทำตามนะครับเพราะมัน เอาจริงคือถ้าผม มีงบประมาณหน่อยผมก็ไม่อยากทำแบบนี้นะผมใช้เป็นเหล็กเนี่ยผมว่ามันจะดูสวยงามมากกว่านี้นะครับ แต่นี่ผมทำประหยัดก็เลยต้องยอมรับนะครับ แบบนี้ไป ต่อมานะครับผมก็เริ่มใช้สีย้อมไม้นะครับทาที่ตัวโครงสร้างต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเสาหรือว่าเป็นที่ ตัวคานที่พื้นด้วยนะครับ แล้วก็ไปเอาคานไม้นะครับ ซึ่งคานไม้ตัวนี้เนี่ยก็ได้มาจากที่โรงงานไม้ผลิตเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเส้นหนึ่งนะครับตกอยู่ที่ประมาณ180 บาทเองนะครับ ถือว่าสำหรับผมถือว่าราคาถูกมากเลยนะครับ อย่างพวกเสาเนี่ยก็ตกประมาณ180 108 150นะครับ ไม่เกิน200 บาทนะครับ เสาต้นหนึ่งที่ผมได้มา อยู่ประมาณสักหน้า4นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับผม คือถ้าใช้เป็นเหล็กเนี่ยผมบอกเลยราคาน่าจะแพงกว่าประมาณสัก 3-4 เท่าตัวนะครับ จากนั้นผมก็เริ่มวางคานครับด้านบน แล้วก็ยิงตัวไม้เนี่ยเข้าไปรับด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว คานไม้ของเรานะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็น คานไม้แล้วก็โครงสร้างออกมาประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับผมก็เริ่มที่จะทำในส่วนของตัวเสา ตรงกลางนะครับ เอาตัวเสาเนี่ยนะครับมาใส่ตรงกลางนะครับ เพื่อเป็นตัวที่จะช่วยรับน้ำหนักบริเวณตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าบริเวณ บนหลังคาเนี่ยนะครับ เราต้องมีการวางตัวโครงสร้างของหลังคาขึ้นไปเนาะ ดังนั้นตรงกลางเนี่ยผมคิดว่ามันควรที่จะมีคานมารับด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยแอนได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็เริ่มทำการ ทำจั่วนะครับของตัวหลังคาเนี่ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปติดนะครับ โดยวิธีการนะครับผมเนี่ยจะไปทำการ คำนวณนะครับ องศาอะไรต่างๆของ ตัวหลังคาก่อนนะ แล้วก็ตัดไม้เนี่ย2เส้นนะครับ มาทำการยึดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มาวัด แล้วก็ไปทำการตัด นะครับ แล้วก็มาทำการยึดกันตรงจั่วแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผม ลองทำการติดตั้งดูเนี่ย ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการยึดเนี่ยผมก็จะใช้เป็น สกรูนะครับ ก็สำหรับในตอนนี้นะครับ ในตอนที่2เนี่ยผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในตอนหน้าเนี่ยผมก็จะมาขึ้นเป็นหลังคานะครับ เพื่อป้องกันฝนนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการมากที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผมใช้ไปนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์ต่างๆนะครับ ในวันนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยอาจจะมีประโยชน์นะครับ หรือว่ามีสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนไหนที่ไม่ดีเนี่ย สามารถนำไปปรับปรุงก่อนใช้งานนะครับผม ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ